สวัสดีค่ะ วันนี้รายการไปปะโดนะคะ จะพาไปที่คิงคองพูลวิลล่ารีสอร์ทอยู่ทางไปเขาพลายดำนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานี่จะเห็นชัดเจนเลยว่า มันจะมีรูปปั้นคิงคองตัวใหญ่ๆอะค่ะ เดินเข้าไปข้างในสิ่งแรกที่พบนี่คือเทมเปอริงก่อน ลองโดดเลยสักสองสามทีนุกว่าเลยนี่ถ้าพาเด็กๆมาเล่นหน้าว่านุกขาด มาแหล่ห้องกันดีว่าค่ะ ห้องแรกที่จะพาไปดูคือเป็นห้องครอบครัวนะคะ ห้องกว้างมากๆเลย แล้วพอเปิดม่านไปนะคะ ข้างล่างจะเป็นภูเขาสวยงามแล้วก็พื้นที่โล่งกว้างเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ข้างหน้ามีสระว่ายน้ำซึ่งน่าเล่นมากๆเลยค่ะ นี่กันเต้าหัวป่าเด็กๆป่าลูกป่าล้านป่าเล่นป่าโล้นมาเล่นนี่ไอ้ยาต้องนุกจานนะคะ หรือว่าถ้าใครมาเป็นครูนะคะ หรือมาคนเดียว เรามันโสดอะเนาะ ก็มีห้องเหล็กให้นะคะ ห้องเหล็กเนี่ยจะมีหน้าต่างใหญ่มากๆเลย มองเห็นไปถึงสระว่ายน้ำปลานูเลยค่ะ แล้วก็มีเตียงใหญ่อยู่กลางห้องนะคะ พอเดินไปล่างห้องจะมีระเบียงยาวเลยค่ะ แล้วก็ติดกับสวนเปือนนะคะ แต่อย่าไปลักมังคุดเปือนนะคะ อันนี้เจ้าของรีสอร์ทไม่รับผิดชอบจังหวะ ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คลิกเข้าไปใน Facebook เลยค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ